สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะครับหันษามหาสนุกประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมแปดค่ำเดือนสิบปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะ เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตรนะครับ เป็นวันแรงแล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นแต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ ในวันนี้เดี๋ยวก็จะมีอิทธิพลนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะพักองศาถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดนะครับ เกี่ยวข้องกับพิธีการรับส่งนะบทสวดพระคาถาอย่างละเอียดให้คุณได้ฟังกันนะรอนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรมแปดค่ำเนี่ยถือว่าความฝันจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้านะครับ เอ๊ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ เพราะฉะนั้นคุณฝันนะคุณจะได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอน แจ็คพอต ประสบผลความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฝันก็รีบๆฝันนิดนึงนะ เออ จะมีโชคลาภนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของ การใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู นะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับ โอเค อันนี้มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นะ เซียมซีประจำในวันนี้ ได้ใบที่ เป้งนะเออเสียงเบาหน่อย <laughs> ได้ใบที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าโชคชะตาของท่านในวันนี้นะ ต้องรับผิดชอบงานเยอะนู่นนี่นั่น ซึ่งสิ่งที่คุณแบกรับไว้เนี่ยมันก็มากเกินขีดความสามารถ ให้คุณระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาหรือเรื่องความขัดแย้ง ให้ระวังภัยทางน้ำที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยถ้าคุณหวังสูงไว้จนเกินไปในโอกาสที่จะสมหวังได้ยาก ในด้านของความรักนะครับ คือความรักของท่านเนี่ยโอกาสที่จะสมหวังเนี่ยมันก็ยากด้วยเช่นกัน นะ ในเรื่องของธุรกิจค้าขายในช่วงวันนี้ถือว่าอาจจะประสบการณ์ขาดทุน นะครับ เนื่องจากท่านเนี่ยมีเงินทุนไม่เพียงพอนะ ในด้านของการสมัครงานนะครับ ในช่วงเวลานี้หางานทำเนี่ยค่อนข้างลำบาก แต่ก็มีโอกาสที่ท่านจะได้งานอยู่บ้างนะ ในเรื่องของคะแนนสอบวันนี้ก็ถือว่าไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ ในดวงชะตา ดวงด้านสุขภาพของท่านก็ถือว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็จะหนักขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นนะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ โรคกระดูกนะกระดูกสันหลังประมาณนี้แล้วก็โรคปอด นะครับเออเพราะฉะนั้นกินขิงขิงช่วยปอด <laughs> นะครับลมช่วยย่อย นะ โอเคนะครับตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้สีที่ควรเว้น ให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพู สีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้นนะสีที่ดีสุดประจำในวันนี้นะครับก็คือ สีส้มสีหมากสุกนะ อัญมณีก็คือบุษราคัม นะครับสีที่รองลงมาคือสีแดง นะทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดในวัน จันทร์เนี่ยวันนี้ต้องระวังให้มากนะครับภัยทางน้ำการถูกหลอกเชื่อคนง่ายไม่ค่อยดีโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับคนที่ดีก็คือวันพฤหัสคนที่เกิดวันพฤหัสบดี นะในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันอะไรก็ประสบผลความสำเร็จ นะจะเข้าใจอะไรได้ง่ายนะครับ ในต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับได้พบมิตรที่ดีคนเกิดในวันอังคารถือว่าคุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะเกี่ยวข้องกับไมเกรนขึ้นหัวโรคเหงือกและฟันโรคในช่องปากต้องระวังนิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีขึ้น นะครับต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะดวงคุณก็ถือว่าจะมีความมั่นคง นะก็จะมีรายได้เข้ามาที่ดีในระดับหนึ่งนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นในอิทธิพลนะที่ดวงดาวที่จะโยกย้ายโยกย้ายราศี นะครับในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับดาวพระจันทร์ก็ย้ายช่วงเวลาตีสองยี่สิบแปดนาที จันทร์ก็เข้าสู่ราศีเมถุนเล็งชาวลัคนาราศีธนู นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาเนี่ย ดาวจันทร์ในวันนี้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มาก นะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็อิทธิพลดาวพฤหัสบดี โคจรพักราศี นะครับในเวลาตีห้าสามสิบสองนาที นะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่คุณจะทำพิธีเนี่ยนะคือถ้าใครสามารถที่จะตื่นเช้าได้ประมาณสักตีห้าเออตื่นเช้ามาคุณก็สวดมนต์ไหว้พระนะรับดาวพฤหัสบดี นะครับคุณก็ทำได้เลยนะหรือถ้าคุณตื่นเช้าไม่ไหวคุณ ตื่นพระอาทิตย์เบิกอรุณ นะคุณจะไหว้ช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับก็ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะคิดดีทำดีพูดดีนะครับให้นึกถึงพระพุทธรูปปางสมาธิเข้าไว้ดีที่สุดการบูชาเทวดานพเคราะห์ในช่วงนี้ก็จะมีดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายราศีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรทำพิธีนะครับบูชารับส่งเทวดานพเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการทำพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำพิธีได้ที่โต๊ะหมู่บูชาพระได้ที่หิ้งพระของท่านได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตานะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งโต๊ะแยกต่างหากบูชานู่นนี่นั่นให้มันวุ่นวายสับสนนะครับเพราะฉะนั้นทำที่หิ้งพระของท่านได้เลยถือว่าเป็นมงคลสำหรับเครื่องบูชาสักการะนะครับที่จะบูชาที่บ้านเนี่ยนะอันเป็นมงคลเนี่ยก็จะประกอบด้วยเช่นดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ต่างๆนะครับการบูชาเทวดานพเคราะห์เนี่ยนะจะเน้นตามกำลังเทวดานั้นๆเพราะฉะนั้นคุณก็ดูตามกำลังเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าดวงตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับถ้าดาวพระเคราะห์ดวงไหนโยกย้ายราศีก็ให้ดูตามดาวพระเคราะห์นั้นๆนะครับพอคุณจัดเครื่องบูชาสักการะตาม กำลังเทวดาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้จุดธูปนะครับตามกำลังเทวดานพเคราะห์ด้วยเช่นกันนะครับตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดพระคาถาบทนี้อิติปิโสภควาพระตามด้วยชื่อดาวเทวดานพเคราะห์นั้นๆนะครับจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆังคุณังสัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพราพังพระวันตุเมนะครับสวดตามกำลังเทวดานพเคราะห์นะครับพอเสร็จแล้วก็ให้กล่าวคำอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบันพร้อมด้วยเครื่องบูชาสักการะต่างๆทั้งหลายเหล่านี้อันเป็นมงคลขอน้อมถวายแด่เทวดาดาวนพเคราะห์พระตามด้วยชื่อดาวพระเคราะห์นั้นๆนะครับขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรให้แก่ดวงชะตาราศีของข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของท่านและลัคนาราศีของท่านนะครับขออาราธนาซึ่งกุศลผลบุญผลทานที่ข้าพเจ้าได้สะสมมาทุกชาติภพจงมาเป็นกำลังประสิทธิแก่ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพยดาดาวนพเคราะห์พระตามด้วยชื่อดาวนพเคราะห์ผู้พิทักษ์รักษาดวงชะตาราศีประจำตัวของข้าพเจ้าจงประทานพรอันเป็นมงคลบันดาลดลให้เกิดความสุขความสำเร็จความสมหวังสมความปรารถนาในลาภยศสรรเสริญสุขนั้นทุกประการจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยพยานอันตรายต่างๆอย่าได้ปรากฏจงวินาศสันติจงมีแต่ความสุขสวัสดีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนับตั้งแต่บัดนี้ไปทุกชาติภพจนบรรจบที่มรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิพุทธสังมิณชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเมสาธุมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยดูชะตาคุณในวันนี้ในด้านของการงานเนี่ย นะถือว่าการงานคุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงาน ในด้านของการเงินนะครับคุณต้องเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก นะครับในด้านของความรักเนี่ยคู่ครองก็อาจจะไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในดวงชะตาคุณหรือบางคนอาจจะได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินก็ได้นะครับในช่วงนี้ชาวราศีเมษดาวประจำตัวคุณยังอยู่ในภพอาริอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังบริวารเก่าๆนะครับจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภในเรื่องของงานเนี่ยในวันนี้ถือว่าคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีในระดับหนึ่ง นะครับก็จะมีรายได้ที่เข้ามาจากงานของคุณ ในด้านของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพุธยังอยู่ในภพปุตตะนะครับการเงินของคุณก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยดาวอังคารก็อยู่ในภพปุตตะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนรักคู่ครองก็ไม่ค่อยที่จะมีปัญหาอะไร นะแต่ให้ระวังคำพูดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการงานพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในภพ นะ เออ <laughs> ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะของคุณเนี่ย ย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในด้านของสุขภาพ นะครับโรคภัยไข้เจ็บการงานบางคนก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะนู่นนี่นั่นนะครับถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงปุ๊บคิดซะว่าเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น นะดีที่สุดบางคนทำงานมาแล้วเนี่ยก็อาจจะติดขัด นะครับถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเถอะนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ในเรื่องของการเงินนะครับในวันนี้อิทธิพลดาวพระจันทร์ นะครับก็จะมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับถึงแม้ว่ามีรายได้เข้ามาก็ตามก็จะมีรายจ่ายรออยู่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาดนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยพักมะเร็งลัคนาคุณ นะครับเป็นโอกาสที่ดี นะครับของชาวราศีกรกฎและมังกรสองราศีนี้เท่านั้นที่เด่นที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะมีในเรื่องของโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆรวมถึงในเรื่องของความรัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสนะมีเวลาแค่เดือนกว่าๆก็ถ้ามันใช่ก็ยังอยู่ถ้าไม่ใช่ก็ต่างคนต่างไปประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณนะครับ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในภพสาชะการเงินวันนี้ก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตัวให้ มีโลกส่วนตัวเข้าไว้ดีที่สุดนะครับเงียบๆเข้าไว้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในวันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคนะครับในดวงชะตาปัญหาอุปสรรคต่างๆก็อยู่ไกลตัวของเจ้าชะตา นะบางคนก็จะมีอุปสรรคใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะในด้านของการเงินของคุณเนี่ยวันนี้นะครับการเงินก็มีโอกาสที่จะได้แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงส่วนในด้านของการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มาก นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีปากกับใจตรงกันในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวพฤหัสบดีก็เข้ามาสู่ในภพปุตตะนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ จะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับจะมีเกณฑ์การต่อเติมซ่อมแซมบ้านปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้น <coughs> กว่าเดิม นะครับในดวงชะตาคุณในด้านของการเงินวันนี้ก็ต้องขยันให้มากนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็มาเป็นปฐมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าดีวันนี้คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะ เออในบ้านของคุณโชคลาภความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง ความรักก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกดวงคุณเนี่ยนะครับให้พยายามคบเพื่อนซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะในด้านของการเงินการทองก็ถือว่าจะมีรายได้มีโชคลาภเข้ามานะครับในเรื่องของการ งานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีเงินมีทอง นะครับในด้านของการงานในวันนี้เนี่ยก็ต้องอดทนนะครับบางคนก็มีเกณฑ์การเดินทางติดต่อ นะในด้านของการงานนะครับส่วนในเรื่องของ การเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยวันนี้ดาวพฤหัสบดีทับคุณเนี่ยก็ถือว่าดี นะครับมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะมีเพื่อนฝูงติดต่อมาพบปะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ก็ต้องระวังของหายนิดนึงในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการงาน นะครับวันนี้ของคุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพวินาศ ในช่วงเดือนกว่าๆนี้นะครับ การเงินโชคลาภมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะมีโชคอย่างไม่คาดฝัน นะครับลับๆบางทีถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับตัวเลขห้ากับเจ็ด ก็ไม่ต้องไปคาดหวังมากมายห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะได้อย่างไม่คาดฝันด้วยเช่นกันในดวงชะตา ในด้านของการ งานของคุณนะครับดาวอังคารก็ยังอยู่ในภพมรณะทำงานก็ต้องระมัดระวังรอบคอบอย่าประมาทนะครับ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับในด้านของการงานถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดี โชคลาภและความสำเร็จนะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้นะครับก็ถือว่าได้เงิน นะจะมีรายรับรายจ่ายเข้ามาที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้เนี่ยก็ต้องระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนิดนึงในดวงชะตา นะเเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการงานวันนี้ก็ถือว่าเริ่มดีนะครับสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้นะ โอเค อันนี้ครบ สิบสอง ราศีแล้ว เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยี่สิบสี่ ให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาคุณ ในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง นะ ชุบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเช็คโง่สาสีโง่ฉิบปล่อยก็จักใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้คว้า สามดาบนะครับมีเรื่องทุกข์ใจเจ็บปวดไม่ค่อยได้ดังใจในดวงชะตาของคุณ นะครับการงานก็อาจจะคิดอยากที่จะเปลี่ยนงานนะครับหุ้นส่วนก็จะมีปัญหาระวังตกงานนะ การเงินก็มีเรื่องเสียทรัพย์ ความรักก็ไม่ดีนะครับเออ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟ้า ได้หนึ่งเหรียญดีมากเลยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน นะแสดงว่าอิทธิพลดาวพฤหัสบดีพักในครั้งนี้นะครับดวงชะตาบางคนก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีเงินมีทองตามกลับเข้ามานะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะถือว่าประสบผลความสำเร็จ นะครับการ หาเงินบอกไปแล้วความรักของคุณก็ถือว่าดีด้วยนะครับในดวงชะตา ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้ฟ้า เจ็ดถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่คิดมากในหลายๆหลายๆเรื่องนะเจ้าโปรเจกต์ได้แต่คิดแต่ทำก็ยังไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ นะการงานของคุณเหมาะกับการที่ต้องใช้จินตจินตนาการโฆษณาต่างๆหนังสือพิมพ์หรือศิลปะ นะครับการเงินของคุณก็อาจจะฟุ่มเฟือยไปบ้าง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจะต้องใช้เวลาให้มากกว่านี้ นะครับในการที่จะศึกษาดูใจคนที่คุณคบอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์หรือเสริมดวงนะครับก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ